กระบะป้ายแดง limited ช่วงสั้น โครงสร้างพื้นฐานเดียวกันกับ Isuzu Mu X พร้อมกับอัปเกรดความหล่อจะหล่อเท่มากแค่ไหนตามไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมาพร้อมกับรถสวย ต้องบอกว่ารถป้ายแดงนะครับ ไม่ใช่รถมือ 2 เพราะคันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ เป็นรถป้ายแดงนะกับ Isuzu D-Max นะครับผมเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power หรือนะครับเจ้า Flat Deck นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับของเจ้า Flat Deck ซึ่งนะครับผลิตจากค่าย Isuzu นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับคันนี้นะครับนอกจากจะเป็นมือหนึ่งนะครับป้ายแดงนะครับยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับไม่ก็ คือไม่มือหนึ่งอ่ะ นะครับแล้วก็คันนี้นะครับผมพร้อมกับอัปเกรดความหล่อความเท่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับเติมความหล่อเติมความเท่ตรงไหน และคันนี้น่าซื้อมากน้อยแค่ไหนตามมาชมกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะเป็นกระบะตอนเดียวช่วงสั้นนะครับจากค่าย Isuzu ที่ทำมาเป็นในส่วนของโมเดลนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี่คือไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับทาง Isuzu ได้มอบมาให้กับทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยหลายคัน แล้วตอนนี้นะครับก็ขายออกไปหลายคันแล้วเช่นกันนะครับก็เหลือคันนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งคันที่นะครับที่อัปเกรดความหล่อนะครับหล่อกว่าเดิมอีกนะครับผมทั้งนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงยังไม่ได้จดทะเบียน ใครที่กำลังมองหาหรือว่าอยากจะได้รถรุ่นนี้ไว้เก็บไว้เล่นไว้ใช้นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่มีจำหน่ายในรถป้ายแดงแล้วนะครับมีจำหน่ายเฉพาะมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวนะครับหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะฮะมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เราอัปเกรดอะไรกันมาบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับผมสังเกต ลักษณะของตัวความสูงของรถนะฮะคันนี้คุณผู้ชมจะสังเกตว่า สูงกว่าปกติด้วยแม็กด้วยยางนะครับแล้วก็มีการยกมาอีก 2 นิ้วนะครับผมแล้วก็มีการ เพิ่มแหนบแอดเข้ามาด้วยนะครับของ Iron Man นะครับมาดูกันที่ล้อแม็กนะครับสำหรับคันนี้นะเดิมทีเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 15 เป็นล้อกระทะนะครับคุณผู้ชมครับเป็นขอบ 15 นะครับมันจะดูไม่หล่อดูไม่หรูดูไม่แพงดูไม่เท่แต่วันนี้นะครับผมทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับได้เพิ่มเติมนะครับใส่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเลEngineering นะครับผมนะฮะแล้วก็ยางใหม่เบิกห้างเลย เป็นยาง BF Goodrich นะครับที่ต้องบอกว่าเส้นหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณ 7,500 เลยนะครับคุณผู้ชมครับ 4 เส้นเนี่ยก็โห 30,000 ได้ไหม 30,000 นะทั้งหมด 4 เส้นเนี่ยคือใหม่เบิกห้างเลยนะครับสำหรับตัวยางนะครับคุณผู้ชมครับแม็กก็ใหม่นะครับสวยลงตัวคือปกติมันจะเป็นล้อกระทะนะฮะสำหรับคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับยกเพิ่มความสูงอีก 2 นิ้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันดูสูงกว่าปกติ แล้วก็ดูเท่ดูหล่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นบล็อกเครื่อง 1.9 DDI Blue Power นะครับผมเป็นเครื่อง 1,900 นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1,898 cc 150 แรงม้า เน้นในเรื่องของประหยัดนะฮะในส่วนของ Isuzu เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ประมาณ 15.6 กิโลเมตรลิตรแต่ตอนที่เราทดสอบหรือว่าใช้งานจริงนี่อาจจะอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรลิตรก็ได้นะแล้วก็ใหม่ทั้งคันแหละคือรถใหม่อ่ะไม่มีตำหนิอาหาตำหนิไม่มีแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบที่ไหนเพราะว่าไม่มีในตลาดอยู่แล้วสำหรับคันนี้นะมีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมคือแหนบแอดเข้ามานะครับผมของ Iron Man ก็จะเพิ่มให้มันดูแบบดูสูงขึ้นนะครับแล้วก็ balance ระหว่าง กับด้านหน้านะครับคู่หนึ่งก็ประมาณ 3,500 เนี่ยนะครับรวมๆก็ประมาณ 7,500 สำหรับแหนบแอดนะครับนี่คือในส่วนของที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของ snorkel นะครับ snorkel ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของTJM นะครับผมนะตัวนี้ก็ประมาณ 13,500 นะครับคุณผู้ชมครับดูหล่อดูเท่เพิ่มมากขึ้นในส่วนของราคาฟิวลืมบอกราคาไปเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่บอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกรู้สึกว่าไปบอกท้ายคลิปแล้วจะรอนานเกินไปราคาคันนี้นะครับราคารถใหม่ป้ายแดงก็คือ 644,000 บาทนะครับ 644,000 บาทนะ ราคานี้เดิมทีมันจะได้เป็นล้อกระทะนะครับไม่มีล้อแม็กนะครับไม่ใช่ยางตัวนี้นะแล้วก็ไม่มี snorkel แต่ตัวนี้เราเพิ่มเติมเข้ามา อัปเกรดความหล่อเพิ่มมากขึ้นในส่วนของคันนี้ก็จะได้ในราคานี้ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูในส่วนของภายในของตัวรถนี่มาดูที่ภายในคือมันคือรถใหม่นะครับรถใหม่ก็คือรถใหม่นี่แหละนะเรามาอัปเกรดความหล่อความเท่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมภายในของตัวรถนะครับคุณผู้ชมครับก็คือรถใหม่กลิ่นอายใหม่ๆเลยแหละนะครับผมคันนี้เคยเอาไปช่วยงานที่ ที่ผาชนะใดมาแล้วนะเลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณ400กิโลปกติมันก็จะ0กิโลกลับไปกับตัวเมืองอุบลผาชนะใดไปกลับก็ประมาณ400โลนะครับเคยเอาไปช่วยงานที่นั่น เคยขับขึ้นเขานะเป็นทางลาดชันใช้ได้ครับคุณผู้ชมครับใช้ได้เลยสำหรับคันนี้นะ คือเพียงพอครับเพียงพอสำหรับเครื่องยนต์ 1.9 คันนี้พลาสติกคือบรรรถใหม่นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับอาจจะไม่ได้พูดในส่วนของออปชันอะไรเยอะนะครับผมก็เน้นใช้งานในราคาประมาณนี้ในส่วนของตัวกระบะเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของ กระบะพื้นเรียบนะฮะเป็นกระบะพื้นเรียบถือว่าเป็นจุดขายของเจ้า Flat Deck เลยนะครับผมกระบะพื้นเรียบเปิดได้3ด้านไม่มีซุ้มโป่งล้อนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับผมเปิดเข้ามาก็ การใช้งานนะครับบางท่านแบบว่าใช้ใน ธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจ SME อะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าใช้ในงานของบริษัทต่างๆบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นกระบะช่วงสั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เปิดได้3ฝั่งนะครับผมก็พร้อมเลยสำหรับคันนี้ เนี่ยนะครับก็เปิดได้3ฝั่งก็เป็นช่วงสั้นครับคุณผู้ชมครับในส่วนของที่บอกว่าช่วงสั้นคุณผู้ชมต้องดูจากฝั่งโน้นนะครับในส่วนของคันนี้นะ ลองมองนะครับจากฐานล้อหน้ามาล้อหลังนะครับจะสั้นกว่ารถทั่วไปประมาณ25เซนนะครับนี่แหละคือที่มาที่ไปของคำว่ากระบะสั้นนี่นะครับคุณผู้ชมครับจากฐานล้อหน้ามาล้อหลังเนี่ยมันจะสั้นกว่ากันประมาณ25เซนนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีตัวเปรียบเทียบในท้องตลาดแล้วนะครับไม่มีเลยเพราะว่ามีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวเพราะว่าก็คือรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตมาเยอะนะครับผมนะสำหรับคันนี้เอาเป็นว่านะครับผมใครที่สนใจนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ099 202 9994นะครับ099 202 9994 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ add มาคุยกันอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมส่งให้หรือบางท่านนะครับอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดอยากจะวิดีโอคอลขอชมในจุดต่างๆแบบสดๆเลยได้ไหมได้เช่นกันนะครับทักมาคุยกันผมมาทำงานทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะใครที่สนใจติดต่อหาผมตามเบอร์โทรนี้ด้านล่างเลยนะครับ099 202 9994 มือใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นกระบะ limited บางท่านบอกว่าขอเก็บไว้หน่อยเพราะเป็นรถหายากแล้วนะครับคันนี้จัดไปมีเฉพาะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นราคา 644,000 บาทนะครับผมใครสนใจรีบโทรมานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวเริ่มมาอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ